สิงหามาตมิ่งฟ้า นัครา เกริกเกียรติยิ่งบุญญา ผ่องแผ้ว พระศกไทยทั่วอาณา ทูลเถิด เฉลิมพระชนเพลิดแพรว ปกเกล้า นิรันดร สุภฤกษ์เกริกดิถี สิงหามาต อภิวาทการมงคล ดลสุขสิง วันคล้ายวันราชสมภพ พระพันปี แก้วจักรีพระชนนีศรีนฤบาล เทิดพระนามเกริกก้อง ผ่องพราวบุญ พระการุณก่อเกื้อ เพื่อสืบสาน พระปีชาสรรสร้างให้ ไทยสราน หลักโครงการทรงโอบเอื้อ เพื่อปวงประชา เฉลิมพระชนมาพรรษา ปนมกร มงคลพรสุนทรวัตร อัฏฐกาถา เชิญไตรรัตน์เทพเทวัน น้อมวันทา อัญเชิญมาสิริสวัสดิ์ พิพัฒน์ชัย ขอพระองค์เกษมสารสรานสุข นิรทุกข์ไร้โรคาพลาดิสัย เป็นมิ่งขวัญนัคราประชาไทย ถวายชัยขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสุนันทาลีเลิศพันธ์ ประธานกลุ่มบริษัทดอกบัวคู่จำกัด พร้อมด้วยผู้บริหารและพนักงาน